ก็สิ้นสุดลงไปแล้วนะครับสำหรับฤดูกาล สองพันยี่สิบสาม สองพันยี่สิบสี่ ของแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดที่อย่างน้อยๆพวกเขาก็สามารถปิดซีซั่นนี้ด้วยแชมป์บอลถ้วยแห่งเกาะอังกฤษอย่างเอฟเอคัพได้สำเร็จหลังหักปากกาเซียนปราบอดีตตัวฉกาจร่วมเมืองอย่างแมนเชสเตอร์ซิตี้ไป สองต่อหนึ่ง แต่ถึงอย่างนั้นนะครับสำหรับผีแดงมันก็คงจะมีแต่เรื่องราวในสนามที่จบลงเพราะเรื่องราวนอกสนามของพวกเขานั้นมันเพิ่งจะเริ่มต้นเท่านั้นเองสำหรับตอนนี้ต้องบอกเลยว่าอนาคตของกุนซือจอมฮีฟอย่างเอริค เทน ฮากกับแมนยูนั้นมันพร้อมออกได้ทุกหน้าเลยนะครับและยังไม่รู้ว่าอะไรจะเกิดขึ้นบางทีเอริค เทน ฮากอาจจะอยู่ต่อกับทีมหรือเราอาจได้เห็นแชมป์เอฟเอคัพเป็นถ้วยสั่งลาของกุนซือชาวดัตช์รายนี้ก็เป็นได้ซึ่งในส่วนนั้นก็ต้องตามดูกันต่อไปว่าเทนฮากกับแมนยูจะมีฤดูกาลที่สามต่อหรือไม่แต่นั่นไม่ใช่ประเด็นที่เราจะมาพูดคุยกันในวันนี้นะครับมันก็น่าตกใจไม่น้อยเลยทีเดียวที่ตลอดสองซีซั่นที่เทนฮากคุมทีมนั้นแมนยูเปลี่ยนแปลงในแง่ของตัวผู้เล่นไปมากมายโดยตลอดช่วงตลาดซื้อขายทั้งสี่ครั้งนะครับในยุคของเทนฮากผีแดงนำเข้านักเตะมากถึงสิบหกคนเลยทีเดียวเฉลี่ยก็ตกตลาดละสี่คนซึ่งมันก็ดูเยอะพอสมควรแต่ก็ไม่รู้ว่าทำไมตัวหลักของแมนยูก็ยังคงเป็นหน้าเดิมๆเอาเป็นว่าไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงอะไรให้เสียเวลานะครับวันนี้พวกเราทีมงานฟุตบอลแม็กจึงได้รวบรวมอะไรชื่อพร้อมตัดเกรดให้ด้วยว่าสิบหกแข้งใหม่ผีแดงยุคเอริค เทน ฮากจะมีใครกันบ้างและผลงานของพวกเขานั้นดีมากน้อยเพียงใดหมายเหตุอันดับในคลิปเป็นเพียงความเห็นของพวกเราทีมงานฟุตบอลแม็กนะครับหากใครเห็นต่างออกไปก็พิมพ์เข้ามาคุยกันที่คอมเมนต์ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับอย่าดื้อนะตีนะครับ อย่าพลาดชมการแข่งขัน eFootball Pro League สองพันยี่สิบสี่ ทัวร์นาเมนต์เกมฟุตบอลสุดยิ่งใหญ่ระดับประเทศพร้อม สิบหก สโมสรไทยลงชิงชัยกันแน่นลีกชมสดๆทุกวันเสาร์และอาทิตย์ สิบเอ็ดโมงตรงเป็นต้นไปทาง e-League Thailand ทุกช่องทางและยิงสดผ่านทาง True ไอ ดี Sport ช่อง หกสองหนึ่ง ขอเก็บฟุตบอลห้ามพลาดนะครับ อันดับ สิบหก อันโตนี่ แปดสิบหก ล้านปอนด์สำหรับนักเตะราคานี้เราควรจะคาดหวังได้มากกว่านี้จริงหรือไม่จริงอยู่ในครับที่ช่วงแรกๆของอันโตนี่นั้นเต็มไปด้วยความหวือหวาและสามารถยิงประตูให้กับแมนยูไนเต็ดได้อย่างรวดเร็วแต่นั่นก็แค่ช่วงโปรโมชั่นเท่านั้นนะครับเพราะหลังจากนั้นเราก็แทบเห็นแต่ภาพเดิมๆของเจ้าตัวนั้นหมุนไปหมุนมาไม่ไหวยังไงก็หักเข้าซ้ายตัดเข้าในและแปะคืนเพื่อนจากนั้นก็พยายามวิ่งทะลุช่องไปในจุดที่คู่แข่งก็บังทางเอาไว้และก็เสียบอลเขาไม่เปลี่ยนแปลงและคงไม่มีอะไรเปลี่ยนอะไรเขาได้แล้วนะครับและโดยทัศนคติประกอบกับพฤติกรรมนอกสนามดังนั้นเราจึงพูดได้เต็มปากว่าอันโตนี่คือหนึ่งในดีลที่ห่างไกลคำว่ายอดเยี่ยมของพรีเมียร์ลีกเยอะเลย อันดับ สิบห้า และอันดับ สิบสี่ แจ็คบัตแลนด์และมาร์ตินดูบราฟกา ขออนุญาตรวบมาเป็นสองอันดับรวดเลยก็แล้วกันนะครับสำหรับเคสของผู้รักษาประตูสำรองที่ทีมดึงเข้ามาจริงๆแก๊งนี้เราแทบไม่สามารถตัดเกรดอะไรได้ด้วยซ้ำนะครับเพราะเราแทบไม่เห็นผลงานอะไรของพวกเขาเลยซึ่งทั้งมาร์ตินดูบราฟกาและแจ็คบัตแลนด์ก็มาไวไปไวซะเหลือเกินนะครับโดยทั้งสองคนอยู่กับผีแดงกันคนละครึ่งฤดูกาลของฤดูกาล สองพันยี่สิบสอง สองพันยี่สิบสาม โดยในช่วงซัมเมอร์เป็นมาร์ตินดูบราฟกาที่ย้ายเข้ามาก่อนจะออกไปในช่วงเดือนมกราคมส่วนทางกับแจ็คบัตแลนด์พอดีแต่อย่างน้อยๆดูบราฟกาก็ยังได้ลงเฝ้าเสาให้แมนยูไปทั้งสิ้นสองนัดในลีกคัพก่อนจะกลับไปอยู่กับนิวคาสเซิลในช่วงครึ่งฤดูกาลหลังที่กระดันกลายมาเป็นคู่ชิงถ้วยนี้กันไปซะอีกก็จะเป็นนิวคาสเซิลต้นสังกัดปัจจุบันของดูบราฟกาที่พ่ายแพ้ไปศูนย์ต่อสองแต่เจ้าตัวนั้นกลับได้แชมป์ซะอย่างนั้นนะครับส่วนแจ็คบัตแลนด์ไม่ได้ลงสนามให้กับแมนยูไนเต็ดเลยแม้แต่นัดเดียวและออกจากทีมไปในช่วงซัมเมอร์ปี สองพันยี่สิบ ยี่สิบสาม อันดับ สิบสาม คาเซมิโร่ หากนับแค่ฤดูกาลแรกของห้องเครื่องรายนี้แน่นอนว่าเขาไม่มีทางมาอยู่ตรงนี้แน่นอนนะครับแต่พอดูจากผลงานในปัจจุบันก็ต้องยอมรับกันเลยว่าหมดสภาพแล้วจริงอยู่ที่แผนในการดึงตัวคาเซมิโร่จากเรอัลมาดริดมาในราคา เจ็ดสิบ ล้านปอนด์มันคือแผนงานระยะสั้นที่ต้องการผลลัพธ์ในทันทีซึ่งแมนยูก็ตอบโจทย์ตรงนั้นไปแล้วเรียบร้อยในซีซั่นแรกนะครับแต่พอเข้าซีซั่นที่สองฟอร์มของคาเซมิโร่นั้นตกลงไปอย่างน่าใจหายแต่สิ่งที่แฟนแมนยูต้องแบกต่อไปก็คือค่าเหนื่อยอันมหาศาลของเจ้าตัวที่ไม่ได้เหมาะสมกับฟอร์มในปัจจุบันเลยแม้แต่นิดเดียวและการไม่มีชื่อของกองกลางรายนี้เลยในนัดชิง เอฟ เอ คัพก็คงจะพอบอกอะไรบางอย่างให้เราได้นะครับ อันดับ สิบสอง เมสัน เมาท์ อีกหนึ่งดีลราคาแพงที่ก็ไม่รู้ว่าทำไมแมนยูถึงอยากได้นักอยากได้หนานะครับทั้งที่เราแทบไม่ได้เห็นผลงานอะไรเลยของเมสัน เมาท์ตลอดฤดูกาล สองพันยี่สิบสอง สองพันยี่สิบสาม ซึ่งเป็นปีสุดท้ายของเจ้าตัวกับเชลซีแต่แมนยูกลับทุ่มเงินให้สิงห์บลูกว่า หกสิบ ล้านปอนด์เพื่อดึงมิดฟิลด์ตัวรุกรายนี้เข้ามาสู่ทีมพร้อมเบอร์เจ็ดที่เป็นดั่ง iconic ของสโมสรไปให้ใส่อีกซึ่งผลงานก็อย่างที่เห็นนั่นแหละครับชื่อว่าแฟนผีบางส่วนแทบจะอยากลืมๆไปซะว่าเคยมีดีลนี้เกิดขึ้นเพราะด้วยผลงาน ยี่สิบ นัด เจ็ดร้อยห้าสิบสาม นาที หนึ่ง ประตู หนึ่ง แอสซิสต์นี่มันไม่พอจริงๆสำหรับนักเตะที่มีมูลค่าระดับ หกสิบ ล้านปอนด์ อันดับ สิบเอ็ด อัลทาย บายินดี มือกองสำรองก้นด้านอีกคนที่อยู่นานกว่าเคสของรูบัฟกาและแจ็คบัตแลนด์นิดหน่อยนะครับในทวันชาวเติร์กวัย ยี่สิบหก ปีย้ายเข้ามาร่วมทัพแมนยูไนเต็ดในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาพร้อมๆกับอังเดร โอนาน่าในทวารมือหนึ่งที่แทบจะลงสนามให้กับแมนยูทุกนัดนะครับโดยนัดเดียวที่บายินดีได้ลงสนามนั่นก็คือ เอฟ เอ คัพรอบ สี่ ที่พบกับนิวพอร์ตเคาน์ตี้เพราะว่าอังเดร โอนาน่าติดทีมชาติไปลุยศึกแอฟริกาคัพออฟเนชั่นซึ่งผลก็คือแมนยูเอาชนะทีมคู่แข่งจากลีกทูไปได้ สี่ต่อสอง แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับแต่ว่าคุ้มไม่คุ้มอันนี้ก็ต้องดูกันยาวๆอันดับ สิบ วาลเวกฮอส หากจะพูดถึงประโยชน์ที่มีในสนามของพวกเขาแน่นอนว่าพีวาวนั้นไม่ควรมาอยู่ตรงนี้อย่างแน่นอนแต่หากจะรวมถึงผลงานที่เกิดขึ้นตลอด สามสิบเอ็ด เกมกับแมนยูไนเต็ดก็ต้องบอกว่าค่อนข้างน่าผิดหวังนะครับเพราะเขายิงได้เพียงแค่ สอง ประตูกับอีก สาม แอสซิสต์ซึ่งนั่นเป็นจำนวนที่น้อยมากกับผู้เล่นตำแหน่งศูนย์หน้าตัวเป้าของทีมเขาเข้ามาร่วมทีมแมนยูไนเต็ดในช่วงครึ่งหลังของฤดูกาล สองพันยี่สิบสอง สองพันยี่สิบสาม หลังยูไนเต็ดไม่สามารถพึ่งพากองหน้าตัวจริงของทีมอย่างอองโตนี่มาซิยาลได้เลยตลอดช่วงครึ่งฤดูกาลแรกจึงพอเวกฮอร์สเข้ามาก็ดูดีขึ้นในแง่ของประโยชน์ต่อทีมแต่สุดท้ายผลงานของเขาก็ยังจับต้องไม่ได้เกินไปอยู่ดี อันดับ เก้า เซกิโอ เรกิลอน อีกหนึ่งผู้เล่นที่เราแทบก็ไม่มั่นใจว่าจริงๆแล้วใครกันแน่นะครับที่อยากได้ตัวเขามาร่วมทีม เรกิลอนมีช่วงเวลาที่น่าผิดหวังกับแมนยูนะครับตลอดระยะเวลาเกือบครึ่งฤดูกาลแรกในฤดูกาล สองพันยี่สิบสาม สองพันยี่สิบสี่ แมนยูดึงแบ็กซ้ายรายนี้เข้ามาในวันสุดท้ายของตลาดซัมเมอร์หลังลุคชอและไทเรลมาลาเซียได้รับบาดเจ็บแต่ถึงอย่างนั้นโอกาสของเรกิลอนก็มีเพียงแค่ หกร้อยห้าสิบห้า นาทีเท่านั้นในโรงละครแห่งความฝันซึ่งแน่นอนนะครับมันไม่มากพอหลังจากโดนส่งกลับไปในช่วงตลาดหน้าหนาวเรกิลอนก็ถูกปล่อยยืมอีกครั้งกับเบรนท์ฟอร์ดในช่วงครึ่งฤดูกาลหลังของฤดูกาลซึ่งคราวนี้เขาได้รับโอกาสเป็นตัวหลักให้กับทีมแบบที่ไม่เคยได้จากแมนยู อันดับ แปด โซฟียาน อัมราบัต ด้วยงบประมาณอันจำกัดจำเขี่ยหลังปิดดีลกับเมสันเมาท์ อังเดโอนาน่าและราสมุส ฮอยลุนนั่นจึงทำให้ทีมต้องหามิดฟิลด์อีกคนเข้ามาเสริมทัพด้วยงบและเวลาที่จำกัดยูไนเต็ดเลยไปดึงเอาโซฟียาน อัมราบัตมิดฟิลด์ทีมชาติโมร็อกโกที่ทำผลงานได้ดีในช่วงฟุตบอลโลกปี สองพันยี่สิบสอง จากฟิออเรนติน่าเข้ามาร่วมทีมด้วยสัญญายืมตัวซึ่งเขาก็ทำผลงานได้ใช้ได้ในช่วงแรกๆนะครับแต่พอกลับมาจากแอฟริกาคัพออฟเนชั่นผลงานของอัมราบัตก็ตกลงอย่างน่าใจหายและแน่นอนนะครับเขาอาจจะไม่ได้ไปต่อ อันดับ เจ็ด มาร์เซล ซาบิเซอร์ อีกหนึ่งกองกลางตัวยืมที่ทีมได้มาจากบาเยิร์นมิวนิกในช่วงครึ่งฤดูกาลหลังของฤดูกาล สองพันยี่ ยี่สิบสอง สองพันยี่สิบสาม ยูไนเต็ดเช่ามิดฟิลด์รายนี้เข้ามาเพื่อเป็นตัวเลือกในแดนกลางให้กับทีม ซึ่งซาบิเซอร์เองก็มีช่วงเวลาที่โอเคกับแมนยูตลอด สิบแปด นัดในโอลด์แทรฟฟอร์ดเขายิงไป สาม ประตูกับอีกหนึ่งแอสซิสต์ซึ่งก็ไม่ได้เยอะอะไรนะครับนั่นยังทำให้ปีศาจแดงตัดสินใจไม่เซ็นสัญญาถาวรกับกองกลางรายนี้ก่อนที่เขาจะย้ายไปอยู่กับโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ในฤดูกาลปัจจุบันและทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยม อันดับ หก ไทเรล มาลาเซีย สิ่งที่ทำให้มาลาเซียก้าวขึ้นมาสูงถึงตรงนี้ได้ไม่ใช่ผลงานในปีนี้อย่างแน่นอนเอาเป็นว่ามันคือผลงานของเขาในซีซั่นที่แล้วนะครับและความคุ้มค่าของจำนวนเงินที่ยูไนเต็ดจ่ายไปเราสามารถพูดได้ว่ามาลาเซียคือหนึ่งในดีลที่แมนยูใช้เงินได้อย่างมีประสิทธิภาพแม้ในซีซั่นนี้เจ้าตัวจะเจ็บจนไม่สามารถช่วยทีมได้เลยแม้แต่นัดเดียวแต่ก็อย่าได้ลืมว่าตอนนี้เขาอายุเพียงแค่ ยี่สิบสอง ปีเท่านั้นมาลาเซียยังมีเวลาอีกมากที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับและถ้าหากเขากลับมาฟิตสมบูรณ์ในฤดูกาลหน้าด้วยเม็ดเงินจำนวน สิบสาม ล้านปอนด์ที่ยูไนเต็ดจ่ายให้กับเฟเยนูร์ดคงจะเป็นอะไรที่เซอร์ไพรส์แฟนบอลได้ไม่น้อยเลย อันดับ ห้า อังเดร โอนาน่า กว่าจะมีโอนาน่าที่เหนียวๆในวันนี้ก่อนหน้านี้เราผ่านอะไรกันมาบ้างแน่นอนว่าการเข้ามาแทนที่ดาบิดเดเคอาในด่านมือหนึ่งชาวสเปนที่อยู่กับทีมมาอย่างยาวนานมันไม่ใช่เรื่องง่ายเลยตลอดเวลาเขาต้องพิสูจน์ตัวเองกับเงาของนายทวารคนเก่าโอนาน่าใช้ตลอดครึ่งฤดูกาลแรกไปกับการปรับตัวก็เสียประตูเป็นว่าเล่นในช่วงนั้นแต่พอตั้งหลักได้จูนกับกองหลังได้ติดโอนาน่าก็กลายเป็นอีกหนึ่งผู้รักษาประตูที่พอจะหวังพึ่งได้จริงๆสักทีนะครับโดยเฉพาะช่วงหลังๆที่เขาโชว์ฟอร์มเหนียวมากกว่าโชว์ฟอร์มเหวอเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับติดอยู่ตรงที่ค่าตัวระดับ สี่สิบ ล้านปอนด์นี่แหละครับมันก็ยังแอบแรงไปนิดหนึ่ง อันดับ สี่ คริสเตียน อีริกเซน หากจะบอกว่าเขาคือมิดฟิลด์ที่คืนชีพขึ้นมาอย่างแท้จริงแบบจริงๆนะครับ อีริกเซนก้าวข้ามความป่วยไข้และกลับมาลงสนามฟุตบอลอย่างที่เขาต้องการได้สำเร็จอีกครั้งกับเบรนท์ฟอร์ดด้วยสัญญาระยะสั้นในช่วงฤดูกาลหลังของฤดูกาล สองพันยี่สิบเอ็ด สองพันยี่สิบสอง ก่อนจะย้ายมาซบแมนยูแบบฟรีๆในซีซั่นถัดมาและแน่นอนว่าเอริกเซนก้าวขึ้นมาเป็นตัวหลักของทีมได้ในทันทีนะครับฤดูกาลที่แล้วก็ลงสนามให้กับยูไนเต็ดไปทั้งสิ้น สี่สิบสี่ นัดสลัดค่าผลป่วยโรคหัวใจไปหมดสิ้นเรื่อยมาจนถึงในฤดูกาลปัจจุบันที่แม้บทบาทในทีมของเจ้าตัวนั้นจะลดลงไปจากฤดูกาลก่อนมากแต่ถึงอย่างนั้นคริสเตียนเอริกเซนก็ยังคงเป็นแข้งตัวเก่าที่พร้อมใช้ประสบการณ์ช่วยทีมได้เสมอ อันดับ สาม ราสมุส ฮอยลุน ผมผ่านอะไรมาเยอะเจ็บมาเยอะราสมุส ฮอยลุนไม่ได้กล่าวนะครับแต่ถึงอย่างนั้นก็ต้องยอมรับว่าศูนย์หน้าหนุ่มของผีแดงรายนี้ได้พิสูจน์ตัวเองผ่านคำวิจารณ์มากมายจริงๆฮอยลุนถูกตั้งคำถามตั้งแต่ที่เข้ามาสู่แมนยูไนเต็ดด้วยค่าตัวกว่า เจ็ดสิบสอง ล้านปอนด์และด้วยความที่ชื่อแอบคล้ายฮาแลนด์ด้วยหรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจนะครับทำให้ความคาดหวังที่แฟนบอลมอบให้ดาวยิงหนุ่มรายนี้สูงซะยิ่งกว่าอะไรดีซึ่งแน่นอนว่าเขาทำให้แฟนผีแดงนั้นสมหวังได้สำเร็จในท้ายที่สุดแม้ช่วงแรกเจ้าตัวจะยังคลำเป้าไม่เจอเลยก็ตามฮอยลุนกลายมาเป็นดาวยิงอันดับหนึ่งของทีมได้สำเร็จและด้วยวัยเพียงแค่ ยี่สิบเอ็ด ปีบางทีนะครับในอีก สองถึงสาม ปีข้างหน้าแมนยูอาจจะมีกองหน้าระดับโลกอย่างราสมุส ฮอยลุนอยู่ในทีมก็เป็นได้ อันดับ สอง จอห์นนี่ อีแวนส์ ของฟรีมันมีในโลกจริงๆนะครับใครจะไปคาดคิดว่าถ้าฮอยลุนกับโอนาน่าไม่ได้ดีขึ้นในช่วงท้ายฤดูกาลที่ผ่านมาบางทีการเซ็นสัญญายอดเยี่ยมประจำฤดูกาล สองพันยี่สิบสาม สองพันยี่สิบสี่ อาจจะเป็นชื่อของจอห์นนี่ อีแวนส์อดีตปราการหลังของทีมเลยก็ได้ อีแวนส์กลับเข้ามาโอลด์แทรฟฟอร์ดอีกครั้งแบบฟรีๆจากเลสเตอร์ในวัย สามสิบหก ปีด้วยความหวังเข้ามาเป็นกองหลังตัว backup ให้กับทีมเฉยๆนะครับแต่แล้วก็ดันไปมีจังหวะที่กองหลังของทีมนั้นนัดกันเจ็บไปหมดจนเจ้าตัวนั้นได้โอกาสซึ่งแรกๆเราก็แอบหวั่นนะครับแต่พอเอาเข้าจริงๆแล้วอาจจะด้วยประสบการณ์ที่มากขึ้นทำให้อีแวนส์สามารถประคับประคองแผงหลังของแมนยูไนเต็ดเอาไว้ได้อย่างยอดเยี่ยมและทำให้แฟนผีประทับใจเหลือเกินในการกลับมาโอลด์แทรฟฟอร์ดครั้งนี้ อันดับ หนึ่ง ลิซานโด มาร์ติเนซ ลิซานโดก้าวเข้ามาสู่ถิ่นโอลด์แทฟฟอร์ดพร้อมด้วยคำถามมากมายเกี่ยวกับความสูงของเจ้าตัวนะครับว่าตัวแค่นี้เล่นในพรีเมียร์ลีกไหวหรือ ซึ่งเขาก็สามารถตอบคำถามเหล่านั้นไปจนหมดสิ้นด้วยผลงานในสนามที่ทุกคนเห็นตรงกันลิซานโดทำให้เม็ดเงินจำนวน สี่สิบแปดจุดห้า ล้านปอนด์คุ้มค่าอย่างรวดเร็ว เขาเล่นได้อย่างแข็งแกร่งดุดันและโดดเด่น หากบรูโน่เป็นความหวังในเกมรุกแน่นอนว่าลิซานโดเองก็เป็นตัวความหวังในเกมรับเช่นเดียวกัน เราเห็นความแตกต่างอย่างชัดเจนในเกมที่ยูไนเต็ดมีและไม่มีลิซานโดมาร์ติเนสในสนาม และนั่นแหละครับคำถามที่สำคัญเพราะดูเหมือนว่าหนึ่งสิ่งที่จะหยุดลิซานโดมาร์ติเนสก็คือความฟิตของเจ้าตัวเนี่ยแหละครับที่ยังคงเป็นคำถามจนถึงทุกวันนี้ และหากชอบคลิปของ FootballMax อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานผลิตคลิปให้ทุกท่านได้ดูกันด้วยนะครับ หากท่านใดมีข้อสงสัยหรืออยากติชมและเสนอแนะสามารถเข้ามาคุยกับเราได้ที่คอมเมนต์ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับ เพราะทุกวันคือฟุตบอล FootballMax